สวัสดีครับ วันนี้ร้านพระเครื่องเวชศรีมีพระผงมาแนะนำครับ พระผงที่เห็นอยู่นี้เป็นพระผงหลวงพ่อเกษมเขมโก แห่งสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางนะครับ เป็นพระผงข้าวก้นบาท รุ่นวันเพ็ญเดือนสิบสองนะครับ เป็นทรงนั่งอยู่ในระฆังอุ้มบาท องค์นี้มีพิเศษนะครับ ติดเจวติดจีวรนะครับ พระหนาดี ด้านหลังมีตะกรุดเงินหนึ่งดอก เขียนว่าแก้วสารพัดนึกนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก จำนวนการสร้าง สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด องค์ เนื้อเยอะดีนะครับ หนาพระหนาสวยเดิมกล่องเดิม นะผิวเดิมๆ ท่านใดสนใจก็แอดไลน์เบอร์โทรตามที่ขึ้นหน้าจอนะครับ หรือดูตามคำอธิบาย ติดต่อได้หลายช่องทาง ขอรูปชัดๆ ขอเอกสารเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจได้นะครับ ขอบคุณมากครับ